หลังจากออกเดินทางเพื่อแสวงหาหนทาง เฮ่งเจียได้พบผู้รู้ ไม่ใช่ด้วยความบังเอิญแต่เพราะความดื้อที่ไม่ยอมแพ้ต่อคำว่าชะตา อาจารย์ผู้นั้นไม่ต้อนรับเขาด้วยคำสรรเสริญ ไม่ทดสอบด้วยพลัง แต่ทดสอบด้วยความเงียบ วันแล้ววันเล่า เฮ่งเจียถูกใช้ให้กวาดลาน หาบน้ำ ผ่าฟืน โดยไม่ถูกสอนวิชาใดเลย ความดื้อในใจเริ่มเดือด เพราะพลังที่มียังไม่ได้ใช้ และศักดิ์ศรีที่เคยครองถูกลดทอน แต่สิ่งที่เฮ่งเจียไม่รู้คือ นี่แหละคือการฝึก พระโพธิสัตว์ไม่ได้สอนเขาให้เอาชนะผู้อื่น แต่สอนให้เอาชนะใจตนเอง ไม่ได้สอนวิชาเพื่ออวดฟ้า แต่สอนให้รู้จักขอบเขต เมื่อถึงเวลา อาจารย์จึงเอ่ยเพียงไม่กี่คำ ไม่ใช่คาถา แต่คือหลักของการดำรงอยู่ พลังที่ไร้การควบคุมจะย้อนทำร้ายผู้ถือครอง เฮงเจียเริ่มเรียนรู้การกั้นลมหายใจ การฟังเสียงภายใน การหยุดก่อนจะเคลื่อนไหว เขาไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นในทันที แต่ใจของเขาเริ่มนิ่ง ด่านที่สามของไซอิ๋วจึงไม่ใช่การได้พลังแต่คือการได้กรอบ เพราะผู้ที่ไม่เคยถูกฝึกจะไม่มีวันรู้ว่าพลังนั้นควรใช้เมื่อใด และผู้ที่เรียนรู้การยับยั้งเท่านั้น จึงจะคู่ควรกับวิชาเซียนอย่างแท้จริง